ก็จะขึ้นข้างบนนะคะทีนี้ มาชมบรรยากาศกันนะคะ โอ้โห ทันไหม ทันไหม ไม่ทัน ค่ะถึงแล้วนะคะ ชั้นสี่นะคะ นี่จะพามาชมนะคะ ฮะ ทางไหนทางไหนโอ้โหบรรยากาศนะคะ จะให้ชมบรรยากาศก่อนนะคะ
จะเอาที่สวย
เราไปถ่ายอันเดียวมันบ่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไปถ่ายเดียว เออครับ
มันแต่ยก
ไปคนหน้าไปสิคนนี้ กองไปก่อนนะกองไปถ่าย
สะท้อนไหมบอก
ถ้าถ่ายก็หมอนแล้วแสงถ่ายกล้องหน้านะแม่ กล้องนี้ไปนะคะบ้านนะคะ เอาเกาะนี่กล้องนี้ ผ่าน เอาจับไปเลยค่ะ เนี่ยวางกับกล้องไว้ กล้องที่ตั้งนะคะมาทางหน้า เนี่ยค่ะค่อยเปิดไปเรา
ตั้งกันซื้อนี่บ่
ตั้งให้เย็นนะคะเนี่ย
ผ้าเพเหรอนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ค่ะชมบรรยากาศนะคะ อื้อฮือ โอ้โฮ บรรยากาศนะคะ สันสี
ไอ้คุบไอ้คุบ
อื้อฮือ พาชม
จะได้
อืม พาชมบรรยากาศนะคะ สวยมากเลย โอ้โฮ
สันสี่นะคะ รอบพระสันสีจะถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ
โอ้โฮ สวยมากสวยมาก
ถ่ายรอบๆให้ดู รอบฐานพระ สี่ข้างบนสวยมากเลย
อื้อฮือ
วิวสวยเห็นจังหวัดด้วยนะคะ
วิวสวยนะคะ
จังหวัดสองประเทศประเทศลาวก็เห็นนะคะ
โอ้โฮ
ประเทศไทยก็เห็นนะคะ สวยมากค่ะ
ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ โอ้โฮ บรรยากาศนะคะ
มาจะถ่ายให้
อื้อฮือ
สวยมากสุดยอดเลยค่ะ ไม่เคยมามาครั้งแรกเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะถ่ายแต่ว่าไม่ถึงยอดค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายจุดชมวิวตรงนี้ให้ดูนะคะ นี่ขออนุญาตกับกล้องนะคะ วิว โอ้โฮ
ช่วงนี้ก็เป็นสายประชาสัมพันธ์จากจังหวัด กาฬสินธุ์
ปีแรกมากชอบมากินแบบนี้หรือว่า ตามสบาย
ขออนุโมทนาบุญกับคุณยิ่งยง ได้ ขออนุโมทนาบุญ
ยังอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับ ที่ออกจะออกจากไอ้มุกดาหารแล้ว
ขึ้นไม่ไหวแล้วไม่ได้ เราสองโมงแล้วขึ้นไม่ไหว
เขาอยู่ดึกกัน
เราอยู่ข้างล่างนี่
ท่านใดมีโทรศัพท์เนาะท่านใดโทรศัพท์มาเขียนชื่อ
เอาท่านใดที่ลืมโทรศัพท์นะคะ
เอาไว้นะครับ
ใครลืมโทรศัพท์ลงไปเอาได้นะคะ
เมื่อเป็นบ้านไปตกที่อันนั้น
ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ยิ่งยงเยอะจ้า
เขียนชื่อนะบอก ใช่ไหม
ท่านเดินทางมาจากตำบลหนองไผ่งาม
ก็เขียนกูเปิ้ลนั่นไปบ้างไว้เดี๋ยว
อำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่จำนวนปัจจัย
กันเนี่ย
ยี่สิบบาท อนุโมทนาสาธุ
ขึ้นไม่แข้ง อันนี้ขึ้นไม่ไหวแล้ว
ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่จำปี
แค่นี้ก็บุญแล้ว
สุวรรณวงศ์เดินทางมาจากตำบลหนองไผ่งามอำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่จำนวนปัจจัยห้าสิบบาท
แค่นี้ก็บุญสุดยอดแล้วนะคะ
อนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับคุณชายรันยู หาพันเดินทางมาจากตำบลหนองไผ่งามอำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างองค์พระใหญ่จำนวนปัจจัยห้าสิบบาทอนุโมทนาสาธุ
ไปไป
ตำบลหนองไผ่งามอำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์
เป็น แต่หน้าเราทุกอย่างพวกนี้
ตอนนี้ท่านก็เป็นผู้ปกครองและก็คุณโยมนะครับจากน้อง
เออ มีอะไรผมไม่มีอะไรนะครับแต่ก่อนผมไม่มีอะไร
จาก อำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดินทางมา วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมแห่งนี้ ท่านก็ได้แวะมาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระใหญ่ตกแต่งฐานพระก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
เราก็จะไป อยู่ที่ชั้นสี่นะคะนี่มาไหว้พระที่ชั้นสี่นะคะ ก็จะลงไปชั้นล่างแล้วนะคะ จ้า ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะหัวหน้าว่าเราต้องรีบกลับนะคะ นี่อาจจะ พาชมบรรยากาศนะคะ ไม่เยอะเราจะ ไปดูนะคะ ข้างล่างแล้วก็กลับนะคะ เพราะว่าหัวหน้าให้เวลาไม่นานนะคะแล้วก็นี่ก็พาไปทำบุญข้างบนนะคะ ค่ะ เราก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ พาชมบรรยากาศ อืม